สวัสดีครับช่องบ่าวจักร์ตลอนพากินพาเที่ยวนะครับ บรรยากาศหน้าวัดพระแก้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ แถวหน้าศาลหลักเมืองนะครับตรงข้ามกับวัดพระแก้วนะครับจะพาชมบริเวณหน้าวัดพระแก้วนะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้านะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ ผู้คนมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็มานะครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายรูปตอนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับที่วัดพระแก้วนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับหน้าวัดพระแก้วนะครับ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าสวยงามมากนะครับ ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ